สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีคือเก่าคือเดิมเนาะ
อย่าบอก
ฮะ
อย่าบอก
มากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ ขยะ กินข้าวก็ป่นปลาเนาะ ป่นปลาแล้วก็ลวกข่าเนาะ ลวกข่ามะเขือน้อยเนาะ ผักตะลิงเนาะ
จับกระถือหมากนะถือหมากเงา
จ้ำแจ่วเนาะ ฮะ เนี่ย
เอากระซ้ำออกมันจะคุกเขาลง อ๋อ
อร่อยเนาะ อันนี้ลูก
อืม
มันถึงหมดแล้วเจ้า
อืม
มันถึง มาได้กินข้าวนำกันเด้อ คือเก่าคือเดิมเนาะไหมเนาะ มีอาหารกันถ่ายกินข้าวคนเบิ่งเนาะ กินข้าวคือเก่า
เกลือแก่
อืมแม่งอืมหนัง คือแก่ <laughs> บ่อยากไหวเอาเกลือแก่ อืม ผัก ป่นปลาสวายพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมมาเหรอ มามามา อืม เจ้าของ อืม เนาะ อืมช่วงผมก็จะรอนี่เนาะ นอกขานะ อืม ยอดเหรอ ฝีมือคนเห็ดกับยอดเลยเนาะต้นปลาสุดยอด เมื่อนี้คนเห็ดไม่อยากเข้ากล้องไปแล้วมั้ย ก็เลยอยู่คนเดียวแล้ว ถ่ายคนเดียวก่อน เห็นแต่มือมันแวกแวกแค่นี้
เลยกินข้าวเด้อ
ลองค่ะ ตรงนี้ผมลุ่งในการกินผัก <laughs> บไหวจิ้นแห้งกันรักแปดอ่ะ เนี่ยมะเขือแล้วพี่น้องแล้วอ้าวจ้ะผักมันยัง อืม มึงน่ะกินซอยจุให้เบิ่งมึงอ่ะ <laughs> จักมือไหนแล้ว ครับ ครับบอกฮะ
เอากลางมันออกดีกว่า
ครับครับ
กินผักครับ เอาตะกลางไว้
ยังวันไปนอน ยังวันเริ่มไปนอนแล้วมึงวันไง ฟังแรกๆมันวันไหล มามา แม่ แล้วปุ่นมาสิป่ะ
เป็นเพราะเลยอะ
เอาปิ้งปลาหรือว่าเว้นนะ งานสั้นนะ ข้าวแซ่บๆคือเก่าคือเดิมนะ นะนะ อ่าตัว นี่อะไร นี่เนาะกินไม่ได้แซ่บพี่น้องนี่ ฮะ อืม เนาะเถอะ นะครับ
อืม คือจะเอาเลย
บ้า มันคือข่อย อืม นี่เนาะวิธีกินผักให้ถูกต้องนะพี่น้องเนาะ เป็นง่าไปยังกันยอมเลยเนาะ อืม มันจะเป็นจะกินอาหารหรูๆหรอก
เพราะว่าวันนี้
กิน ฮะ เหรอ เนี่ยรู้กะ มันเก่านะกินแบบบ้านเฮาแหละ
อืมเราคนน้อยกิน
คุณลอง ปากหลัง หยัง ช่วงนี้ จะท้ายเดือนนะก่อน คนข่า ลวกข่าลวกอย่างไปนะ คนปลา
อย่าบอกนะ อย่าบอก
ไป
พอแล้วเอา
งานไปจะไม่มีคนเบิ่ง ฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ไปมากเลย ช่องน้อยๆล่ะ อาหารบูจะกินให้แซ่บเนาะ
อืม
ฮะ
อย่าว่า
เอาเป็นไง ฮะก็กระทำผู้ชมมาได้เหรอ หาได้ท่านผู้ชมไหม แมวแมวแมวเว้ย นั่งเข้าห้อง อาหารบ้านเฮา มันก็แซ่บนั่นแหละพี่น้องเหรอ
อะไรนะ อะไรนะ
เหรอ
ไม่บอกลาย
หรือมีทุกคนนะฝากกดติดตามให้เด้อ
อืม
เพื่อเป็นกำลังใจเนาะเฮ็ดคลิปต่อไป
กินข้าวละลาย
ช่วงนี้ก็บ่มีเวลาไปถ่ายหรอกไม่ได้ถ่ายกินข้าวนะเพราะว่า เฮ็ดเวียกนะ เออมากไปเวียก
เค็มขาวๆกว่านะจ๊ะ ยัง
ใครเข้ามา
อืม
อยู่หอพักคือเก่า เอาพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเลยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ สบายดี เว้ย สบายดีเอากดเลย เออ